ทีนี้ เมื่อพวกเราฟังอยู่ตลอดเวลาจิตของพวกเรามันจะตื่นรู้อยู่ภายในเป็นปกติอยู่ภายใน มันจะตั้งมั่นรู้อยู่ภายในของมันมันจะอยู่กับเสียงธรรมนั่นแหละมันจะรู้เกาะอยู่กับเสียงธรรมตลอดเวลานี่แหละ ทีนี้พอมันรู้ไปเรื่อยๆสบายๆไปเรื่อยนะมันจะเริ่มเกิดความรู้ขึ้นมาอีกว่า โอ้ นี่เองคือสติปัฏฐานอยู่ดีมันก็รู้ขึ้นมาเลยนะบอกให้นะ มันจะรู้เลยว่าอ๋อมันตั้งมั่นแบบนี้เหรอนี่เหรอมันตื่นรู้แบบนี้เหรอนี่เหรอที่พระอาจารย์บอกว่าสติก็คือการตื่นรู้ อ๋อนี่เหรอตื่นรู้นี่เหรอคือสตินี่เหรอคือจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน โอ้โหมันจะน้ำตาไหลน้ำตาร่วงมันจะหมดสิ้นสงสัย มันจะเห็นธรรมในธรรมละทีเนี้ย มันจะเริ่มหมดสิ้นสงสัยในการปฏิบัติ มันจะเริ่มรู้ว่าเอาที่พวกเราไปเจริญสติมาทั้งชีวิต อ๋อเราหลงทางเหรือเนี่ย ที่ผ่านมาเราผิดทางหมดเลยทำไมเราไม่โง่แบบนี้มันจะร้องไห้น้ำตาไหลมันจะด่าตัวเอง ไอ้โง่เอ้ยทำไมเราไม่โง่แบบนี้ มิน่าล่ะที่ปฏิบัติมาทั้งชีวิตมันจึงไม่เคยเข้าใจทำไม่เคยเบาเลยเคยโล่งอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองคือสติ โอ้ยนี่เองคือสติคือมันรู้อยู่ข้างในตลอดมันรู้ของมันเองแบบนี้ โอ้ยมันน้ำตาไหลมันร้องไห้มันเคลียร์มันหมดสิ้นสงสัยมันอยากจะประกาศบอกโลกใบนี้ตื่นตื่นตื่น มาหาอะไรกันมาหลงอะไรกันมันไม่ใช่เรื่องแบบนั้น <laughs> มันหมดสงสัย มันโคตรล่าเลยโคตรนี่แหละเห็นว่าเห็นอวิชชา มันเห็นอวิชชามันเห็นความไม่รู้มันเห็นความโง่ ลูกศิษย์พระอาจารย์หลายคนเป็นแบบนี้เรียกได้ว่า 99.99% เป็นแบบนี้หมดเลย มันหมดสิ้นสงสัยเข้าใจนะ ทีนี้พอมันฟังเทปไปมันก็รู้เข้าใจไปมันก็รู้ของมันตลอดเวลาข้างในนะ มันเริ่มรู้เอ๊ะทำไมมันสงบจัง เอ๊ะทำไมมันรู้อยู่ข้างในตลอดอ๋อนี่เหรอมันตั้งมั่นสมาธิคือความตั้งมั่นอ๋อนี่เหรอคือความตั้งมั่น มันตั้งมั่นแบบนี้ เหรอนี่เหรอเรามีสมาธิตลอดเวลานี่ อะไรโอ้ทีนี้แหละน้ำตาไหลน้ำตาร่วง โอ้แล้วที่เราไปนั่งทำสมาธิมันทั้งชีวิตไอ้โง่เอ้ยมันจะด่าตัวเองแบบนี้เลยนะบอกให้นะ มันสงบอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแบบนี้เลยเนี่ย แล้วเราไปโง่ปฏิบัติตั้งนานไอ้โง่เอ้ยมันจะด่าตัวเองบอกให้มันจะน้ำตาไหลน้ำตาร่วง มันเข้าใจว่าสมาธิเป็นแบบนี้มันมีอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ มันตั้งมั่นแบบนี้สมาธิคือความตั้งมั่นโอ้ยบึ้งเข้าใจมันไม่ใช่เรื่องของความที่มันสงบลึกๆแล้วมันอยากได้แต่มันเป็นเรื่องของจิตที่มันตั้งมั่นของมันอยู่ภายในมันรู้ถึงเสียงของมันเองมันรู้แบบเบาๆสบายๆของมันมันตื่นอยู่ภายในของมันมันเป็นศีลเป็นสติเป็นสมาธิอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ น้ำตาไหลบอกให้ขั้นนี้มันหมดสิ้นสงสัยนะในการปฏิบัติบอกให้แล้วมันย้อนกลับไปเห็นอดีตตัวเองที่เคยปฏิบัติมา โคตรโง่เลยมิน่าล่ะ มันจึงวุ่นวายแต่กับการทำสมาธิมันอยากได้สมาธิมันมีตัวมีตน มันมีเราไปรักษาสมาธิมันรักษาจิต มันเห็นความโง่มันโคตรโง่เลย จริงๆบอกให้มันหมดสิ้นสงสัยปฏิบัติมามันเพิ่งมาหมดสิ้นสงสัยตอนได้ฟังธรรม แล้วมันก็เกาะอยู่กับเสียงตลอดทีเนี้ย มันเห็นความคิดเนี่ยที่มันให้ค่าทุกสิ่ง น้ำตาไหลน้ำตาร่วงนี่เอง ธรรมะเป็นเรื่องแบบนี้มันเห็นความจริงแบบนี้เองเหรอคือปัญญา อ๋อนี่เหรอคือปัญญาทีนี้มันเข้าใจว่าปัญญาคือแบบนี้คือมันหลุดออกมาจากการยึดอ่ะ มันรู้ไอ้นามนี่เองให้ค่ารูปมันรู้มันหลุดออกมาเลย มันเห็นชัดๆตำลูกตาเลยเราบอกให้มันเหมือนกับว่าโลกใบนี้สลายไปหมดอ่ะ มันเหลือแต่ไอ้ตัวคิดต่างหากที่มันสร้างเรื่องทุกอย่างขึ้นมาตัวนึกก็สร้างภาพขึ้นมาอารมณ์ก็ปรุงเป็นอาการขึ้นมาความจำก็สร้างเรื่องราวขึ้นมา ไอ้ตัวรู้ก็รู้ทุกอย่างโอ้มันเริ่มเข้าใจ มันเริ่มเห็นว่าการตื่นรู้อยู่ภายในมันมีอานิสงส์มากแบบนี้ มันเห็นวัฏฏะทุกข์แบบนี้มันเห็นแล้วนี่เองคือทุกข์ มันเห็นแล้วว่านี่เองคือวัฏฏะนี่คือการปรุงแต่ง มันหมดสิ้นสงสัยมันเจอสิ่งที่แสวงหามาทั้งชีวิตแต่ก่อนไม่เคยเข้าใจเลย ว่าตื่นรู้อยู่ภายในเป็นยังไงว่ารักษาสติทำยังไงถึงรักษามันได้สติเนี่ยเอ๊ะทำยังไงถึงจะมีสติรักษาพยายามมาทั้งชีวิตไม่เคยได้ แต่พอมาฟังธรรมพระอาจารย์มันกลับเกาะอยู่กับเสียงธรรมตลอด อ๋อมันมีสติอยู่ตลอดแบบนี้นี่เองคือสติ โอ้ยน้ำตาไหลน้ำตาร่วงจริงๆ ใครก็ตามนะที่ ฟังธรรมะพระอาจารย์มันจะหมดสิ้นสงสัยมันจะรู้จักศีลสติสมาธิตำลูกตาตลอดเลยมันจะโคตรชัดเลยบอกให้มันเห็นความโง่เห็นอวิชชาด้วย มันจะหมดสิ้นสงสัยบอกให้ อย่าด่าตัวเองเลยร้องไห้งักงากเลยบอกให้ขั้นเนี้ย ทีนี้พอมันตื่นรู้อยู่ภายในมันมารู้อยู่กับนามรูปมันตัดทิ้งไปแล้วนะมันเป็นอริยบุคคลมันผ่านมาแล้วนะอย่ามาโง่ยึดนะว่าเป็นขั้นไหนมันผ่านมาแล้วมันกระจอกมาก แล้วมันไม่สนใจหรอกว่าเป็นอริยบุคคลมันสนใจว่าไอ้ตัวคิดเนี่ยมันมาจากไหนมันจะจ่อต่อทีเนี้ย ทีนี้เรามันจะรู้ทั้งวันทั้งคืนเป็นอัตโนมัติเหมือนพระอาจารย์เป็นเนี่ยมันจะเป็น สังเกตมันไปเรื่อยๆเล่นๆนะเห็นความคิดเล่นๆนะไม่ต้องไปอยากเห็นมันนะเห็นเล่นๆนะ ฟังธรรมะพระอาจารย์ตลอดเวลาเห็นมันเล่นๆนะเห็นทันก็ช่างหัวมันเห็นไม่ทันก็ช่างหัวมันในความคิดเห็นไปเรื่อยๆเล่นๆไปเรื่อย ประเด็นคือเกาะอยู่กับเสียงธรรมพระอาจารย์ไม่ต้องไปตั้งใจเกาะนะมันจะเกาะเองฟังตลอดเวลามันจะเกาะไม่ขาดของมันเอง เพราะอะไร เพราะเสียงธรรมนี้เป็น สิ่งรู้ของจิต เมื่อจิตของพวกเราตั้งมั่นตื่นรู้มันจะมีเสียงนี้เป็นสิ่งรู้ของจิต จิตจะสร้างอาการรู้เกาะอาการที่มากระทบก็คือเสียงธรรมะนี้ เมื่อมันก่ออยู่กับเสียงธรรมตลอดเวลามันจะซึมซับความรู้นี้ลงสู่จิต เรียกว่าจิตมันจะได้ปัญญา ไม่ต้องไปเดินปัญญานะฟังมากๆแล้วมันจะได้ปัญญาเองจิตอ่ะ มันจะซึมซับองค์ปัญญาทีละหน่อยทีละหน่อยเป็นอัตโนมัติเองและพระอาจารย์จะถ่ายทอดจากจิตสู่จิตแบบนี้ คำว่าถ่ายทอดจากจิตสู่จิตหมายความว่ารู้แจ้งแตกฉานถ่ายทอดลำดับแห่งการปฏิบัติลำดับแห่งองค์ความรู้ลำดับแห่งเนื้อหาความรู้แห่งจิตมันจะถ่ายทอดลงสู่จิตพวกเราแบบที่พวกเราฟังไปก็โอ้ โอ้ โอ้เป็นแบบนี้คือมันจะเกิดความอ๋อความที่มันเคลียร์ความที่มันหมดสิ้นสงสัยมันจะ โล่งมันจะแจ้งมันจะเป็นความปิ้ง มันจะเป็นของมันเองฟังมากๆจนหน้า สมัยพุทธกาลเนี่ยใครฟังพระพุทธเจ้ารอบหนึ่งไม่เข้าใจฟังรอบสองรอบสามรอบสี่รอบห้ามันจะเริ่มโล่งโล่งแล้วก็บรรลุธรรมเอง ฟังบ่อยๆเหอะแต่ถ้าใครมีปัญญาจับหลักธรรมได้ฟังแค่15 นาทีเทปอาจารย์บรรลุธรรมเลยบอกให้เยอะ คนที่ฟังเทปอาจารย์15 นาทีบรรลุธรรมเยอะมากน้ำตาร่วงร้องไห้งักๆแม้แต่เนี่ยครูบาอาจารย์ที่อยู่ที่เนี่ยที่พระอาจารย์มาอยู่เนี่ย ที่อุบลไม่ใช่ที่ อุดรเนี่ย ท่านปฏิบัติธรรมมา33 ปี ทำสมาธิมา33 ปีไม่ยุ่งไม่เกี่ยวกับใครทั้งสิ้นอยู่ในถ้ำเนี่ย ไม่แจ้งในธรรมทุกข์มากด้วย พอได้กดโทรศัพท์เล่นถึงยุคที่โทรศัพท์มันเข้ามา ในสถานที่ปฏิบัติท่านก็เลยได้มีโอกาสได้เปิดฟังธรรมะเพราะท่านไม่รู้จะเดินปัญญายังไง จนท่านได้ฟังธรรมพระอาจารย์นะ แค่เทปเดียวแค่นั้นแหละ โอ้ยท่านได้เจอสิ่งที่แสวงหามาทั้งชีวิตทุกวันเนี่ยท่านหมดแล้ว แต่พระอาจารย์มาที่เนี่ย ท่านเห็นพระอาจารย์เนี่ยโอ้ยท่านร้องไห้งากเลย โอ้ยรอมันนาน ท่านได้เจอพระอาจารย์ท่านกราบ ท่านเคารพพระอาจารย์มาก ท่านบอกว่าผมขอเป็นศูนย์พรรษา พรรษาทั้งหมดผมทิ้งหมดแล้วผมขอเริ่มใหม่เป็นศูนย์พรรษา ผมจะกราบทั้งหมดผมกราบได้หมดตอนนี้ผมไม่เหลืออะไรแล้วอย่างนี้เลย ท่านจะมอบทุกอย่างให้พระอาจารย์ พระอาจารย์ก็ยังไม่รู้เลย จะยังไงต่อไปเนี่ย เพราะท่านก็อายุมากแล้วท่านล้อพระอาจารย์ มันเคารพพระอาจารย์สุดๆเลยล่ะ พระอาจารย์พาทีมงานมาด้วยเนี่ยเขาเห็นร้องไห้ตามเลย งดงามท่านก็งดงามจิตก็งดงาม ทุกวันนี้นี่ขนาดท่านเป็นโรคหัวใจแล้วเรียกว่า ท่านเจอพระอาจารย์ท่านแทบจะวิ่งเลย โอ้ยทั้งกอดทั้งจับมือทั้งประคับประคองพระอาจารย์ทั้งที่พระอาจารย์ต้องประคับประคองท่านเพราะท่านชราภาพมากแล้ว 75 แล้ว งดงาม ได้มาเจอผู้ที่งดงามแล้วมันชุ่มหัวใจจริงๆนะ พากันเดินลงไปในถ้ำไปดูถ้ำของท่านโอ้โหถ้ำของงดงาม ผลนั้นเกิดจากการฟังธรรม จิตมันน้อมตามมันเห็นโอ้ยเข้าใจเคลียร์เคยสงสัยมาทั้งชีวิตนะ33 ปีปฏิบัติมาไม่คบใครไม่อะไรกับใครไม่มีใครเข้ามายุ่งเลย ทุ่มเทอยู่กับการปฏิบัติไม่ขาด หาทางมาทางไปไม่ได้เดี๋ยวฟังธรรมพระอาจารย์แค่เทปเดียวกันนั่นแหละ โอ้ย ท่านแบบเอ้ยมันต้องแบบนี้นี่ใช่เลย ท่านหมดสิ้นสงสัยท่านเคลียร์ท่านเคลียร์ท่านเคลียร์ท่าน ฟังยิ่งฟังยิ่งเคลียร์ เนี่ยก่อนหน้านี้พระอาจารย์ไม่แสดงตัวนะท่านเฝ้ารอเมื่อไหร่พระอาจารย์จะแสดงตัวพระอาจารย์อยู่ไหนกันแน่หาตัวพระอาจารย์ไม่เจอ พระอาจารย์จนเนี่ยจนมาแสดงมาเปิดตัวช่วงระยะเวลา3 เดือนเนี่ย พระอาจารย์ได้เดินทางมาโซนเนี่ยท่านติดต่อหา พอท่านรู้ข่าวว่าพระอาจารย์เปิดตัวท่านก็ติดต่อหาเลยนิมนต์ให้พระอาจารย์มาเนี่ยดีใจสุดๆโอ้ท่านได้วางทุกอย่างทิ้งหมดเลยท่านไม่เอาอะไรแล้วท่านพอแล้วท่านหมดแล้วทุกวันนี้ท่านหมดแล้วท่านบอก ท่านไม่เหลืออะไรแล้วท่านให้ทุกอย่างพระอาจารย์หมดเลยไปให้หมด ท่านไม่เอาอะไรแล้วท่านพอ ท่านไม่ไหวแล้ว ท่านพ้นแล้วท่านสบายแล้วท่านบอกท่านกราบได้หมดเลยนะตอนนี้กราบได้หมดเลยนะบอก สาธุเลย นี่ไม่เหลืออัตตาตัวตนเลยแบบนี้ ท่านเคารพในธรรมมาก พระอาจารย์ก็เคารพในท่านมากเช่นกันเคารพในความงดงาม เคารพในสัจจะที่ตั้งมาเพื่อหวังจบเท่านั้นและท่านก็จะช่วยพระอาจารย์เผยแพร่ศาสนาบอกให้และท่านก็แจกเทปมากมายด้วย มีหลายคนได้ฟังธรรมพระอาจารย์หลายคนเริ่มแจ้งเริ่มเคลียร์โอ้ยหลายคนเลยตอนนี้ที่ท่านเริ่มแจก ท่านช่วยแจกต่อไปเยอะแยะต่อไป งดงามพระศาสนา